ชานม ชานม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมนี่ วันนี้มาด้วยความแบบว่าบ้องแมวหรือเปล่า สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะปอก็มีของจะมารีวิวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช่ <laughs> ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยปอจะมีของมารีวิวเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใช่ของใช้ แต่ว่าเป็นของกินนะคะ แล้วก็เป็นของกินที่ปอชอบมากๆเลยนะคะ ก็ปากเริ่มไง มาแล้วมันคือมาม่าซัมยังนะคะ คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยคือรสใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพิ่งออกมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับปอมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปอกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ แล้วคือตัวนี้นะคะถามว่ามันพิเศษยังไงนะคะ เขาเนี่ยปรับให้แคลอรี่เนี่ยมันน้อยลงนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะลดน้ำหนักหรือว่าเฮ้ยแบบอยากกินมาม่าแต่ว่าไม่อยากอ้วนใช่ไหมก็นี่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะเขาเนี่ยลดความเผ็ดนะคะ ให้มันน้อยลงด้วยแหละ ที่ปอตามหาก็คือเจอแล้วนะคะ ปกติปอจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ แล้วก็กลัวอ้วนด้วยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็คือเผ็ดน้อยลงแล้วก็แคลอรี่ต่ำด้วยนะคะไป เรามาแกะดูดีกว่านะคะ คือปอก็สั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่เลยค่ะร้านนี้อ่ะ แต่ว่าเขาอ่ะบอกว่าของหมดแล้วอ่ะ เสียใจด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าของหมดแล้วค่ะ คือปอเนี่ยเพิ่งจะเห็นอยู่แค่ร้านเดียวนะ หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าปอเนี่ยเคยตามหามาแล้วรอบนึง แต่ก็ตามหาไม่เจอค่ะ แต่ว่าเพิ่งมาเจอร้านนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยของหมดแล้วนะคะ ของหมดเกลี้ยงเลยค่ะ มา เรามาดูหน้าซองกันดีกว่านะคะ แพ็คนึงเนี่ยจะมีห้าซองนะคะ คือแบบคุ้มมาก นี่เลยค่ะ อู้ทุกคนแบบว่าซองสวยมากเลยอ่ะ เอ่มอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น รสไก่เผ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าตาของเขานะคะ เห็นไหม ดีงามมากเลย ถ้างั้นเนี่ยปอขอตัวไปต้มน้ำร้อนก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองชิมกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ชานอม ชานอมคะ ชานอมครับ อือหือ แมวอะไรก็ไม่รู้ ขี้อ้อนจังเลยแล้วก็อ้วนด้วย ชานอมคะ ชานอม ชานอมคะ ยะ โอ้ย ทุกคนเสร็จแล้วนะคะบอกเลยนะคะว่าน่ากินมากๆเลยนะคะแล้วก็หุยหน้าตาโคตรน่ากินเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะเห็นไหมอู้ อืมโอเคค่ะทุกคนปอพร้อมชิมละ เราก็จะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนี่เลย เฮ้ยกำลังหิวข้าวเลยอ่ะก็คือดมจากกลิ่นแล้วเนี่ยก็คือยังมีความแบบว่ากลิ่นเผ็ดอยู่นะคะเราจะมาดูว่าเขาเนี่ยจะลดความเผ็ดเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ ปะ อืม มันก็ เผ็ดน้อยลงนะ มีความซอฟต์ลงอ่ะแต่ว่า ก็ยังเผ็ดอยู่ดีอ่ะ อืมแต่ว่าอร่อยนะ อืม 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 อร่อยเลยอ่ะ อืม เลอะ อืม มีความจืดแต่เผ็ดอ่ะ อืม อันนี้คือปอหิวข้าวก็เลยกิน เผ็ดอ่ะ ยิ่งกินยิ่งเผ็ดอ่ะ โอ้ my god หลอกลวง หลอกลวงชัดๆมันยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ เหงื่อแตกอ่ะร้อนแล้วก็เผ็ดด้วยก็คือหลังจากที่ปอกินไปนะคะรู้สึกว่า มันมีความแบบความจืดอะจืดแต่เผ็ดอะเก็ตแบบว่ามันไม่ได้มีรสชาติแบบว่าเอ่มรสชาติของไก่อะแล้วพอเราอะยิ่งกินยิ่งกินยิ่งกินอะมันยิ่งแบบมันยิ่งเผ็ดอะเก็ตป้ามันยิ่งเผ็ดอะแต่ว่าถ้าให้เทียบถึงความเผ็ดร้อนอะปอว่าอันนี้เนี่ยมันดู soft ลงจริงๆนะคะเพราะว่าพอเรากินไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเผ็ดแค่แป๊บเดียวอะแล้วก็หายนะคะซึ่งรู้สึกว่าเขาเนี่ยก็น่าจะปรับให้มันเนี่ยเผ็ดน้อยลงจริงๆนะคะทุกคนอืมแล้วก็เส้นอะเส้นเนี่ยมันมีความแบบความเหนียวมากๆเลยอะคือเหนียวกว่ารุ่นที่ปอเคยกินหลายๆอันเลยนะคะอันนี้คือโคตรเหนียวอะแล้วก็จืดค่ะไม่อร่อยนะคะ <laughs> มันจืดอะคือมันคือมันจืดแต่มันเผ็ดอะงงไหมไม่งงมั้งใช่ไหมสำหรับปอนะปอคิดว่าถ้าอยากกินให้อร่อยเนี่ยต้องเพิ่มนะคะเพิ่มไข่เพิ่มแฮมเพิ่มหมูสับเข้าไปนะคะคืออาจจะอร่อยขึ้นก็ได้นะคะแต่ว่าของปอเนี่ยคือปอไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลยค่ะก็เลยอาจจะแบบว่าจืดไปหน่อยมั้งใช่ไหมก็ถ้าเพื่อนอยากจะไปลองกินนะคะก็ลองไปหาซื้อได้ใน Shopee หรือว่าเอ่อ Lazada มั้งต้องลองไปหาดูเอาแล้วกันนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายครับผม นี่คือแบบกินไปน้อยมากๆเลยอ่ะเพราะมันจืด
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน